สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ BeeLamsingTV ครับทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้เราเจอกัน ตามหงส์ลงสนามครับกับ บีแหลมสิงห์นะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นเล่นในแอนฟิลด์เอาชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้ 2-0 นะครับ นี่คือการตอกย้ำซ้ำแผลเดิมใส่คู่ปรับของเยอร์เกนคล็อปไปเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นก็คือดิเอโกซิเมโอเน่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาขยี้รายละเอียดกัน แต่เมื่อคืนนี้นะครับมีสถิติในการครองบอลของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถือว่าครองบอลมากกว่าชัดเจนนะครับ 67% กับ 33% นะครับ แล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยคนละทิศเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ 653 เล่น เต็มสูบนะครับ แล้วก็แอตเลติโกเนี่ย 204 นะครับ โอกาสยิงของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ยิง 17 นะครับ แอตเลติโกเนี่ย 6 ตรงกรอบมาลิเวอร์พูล 6 ครั้งนะครับ ส่วนแอตเลติโก 0 นะฮะ ไอ้ลูกที่อลิซอนเบเกอร์ หงายท้องลูกนั้นเนี่ยเขาไม่นับนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ประตูนะครับ แล้วก็ goal save ก็เลย0เลยครับ goal save ทางฝั่งกลายเป็นยานโอบลักที่เซฟไป 4 นะครับ ลิเวอร์พูลก็เข้ารอบนะครับสำหรับ 12 คะแนนเต็ม แล้วตอนนี้ก็ทิ้งห่างเยอะนะครับ เราว่ากันถึงเรื่องของประตูที่ได้มา วันนี้บ้านไกลเวลาน้อยนะครับ ประตูที่ได้มาต้องบอกว่าเกิดขึ้นจากแท็กติกในการเข้าทำ ใส่ แล้วก็ทุบแท็กติกเกมรับของแอตเลติโกครับ เรื่องนี้ผมว่าเยอร์เกนคล็อปคงจะสะใจและแฟนฟุตบอลก็คงจะสะใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าสกอร์แรกเนี่ยมันมาจากแผนที่เข้มข้นแล้วก็เป็นสูตรการเล่นที่เราได้พูดคุยกันมาตลอดครับกับตามหงส์ลงสนามกับบีแหลมสิงห์ในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือการเล่น box to box play in season นะครับ box to box play ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ อย่างที่เคยอธิบายไปว่ามันมีความแปลกและแตกต่างออก และนั่นคือการเล่นร่วมของผู้เล่นทางฝั่งขวาที่พอดิบพอดีกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเกมนี้เนี่ยได้ฟาบินโญกลับมา เฮนโดก็ออกไปขยับทางขวานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นหน้าที่ของฮาเวียร์เลียดนะครับ พอเฮนเดอร์สันกลับไปมันพอดีกันนะครับ แล้วก็มีคนมาขันน็อตให้ก็คือฟาบินโญ แล้วประตูที่ได้ก็คือการที่ออกไปดึงความสนใจ มันเป็นสูตรที่ปีนี้เยินครอปใช้เลยนะครับ เป็นสูตรที่คนที่เล่น box to box เองเนี่ยไม่ได้อยู่ในด้านในของสนามนะครับ แต่ว่าไปอยู่ทางด้าน wide หรือว่า ไปอยู่ทางด้านกว้างนะครับ พออยู่ทางด้านกว้างเสร็จ เปิดพื้นที่ให้ซาร่าเล่นและซาร่าก็ตบคืนมาให้กับอเล็กซานเดอร์โนเปิดแล้ว ต้องชมการ เล่นลายได้ดีมากตุดิดึงตุดิดึงนะของเดียโก้โชตาเป็นการเปิดเข้าไปแล้วก็เล่นกับลายโดยที่ ผู้เล่นของแอตเลติโกเนี่ยยังอยู่กันครบเทอมเลย ก็คือยืนเรียงกันแบบอยู่ตามตำแหน่งไม่ได้หลุดตำแหน่งนะครับ แต่ว่าเป็นการทำแล้วก็มันทะลุไปได้นะครับ แล้วก็ดิโอโกโชตา ลงโทษได้สำเร็จนะครับ ขณะเดียวกันครับสกอร์ที่2เกิดขึ้นก็ถือว่า full option เช่นเดียวกันนะครับเป็น full option จริงๆครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่ทำได้สำเร็จนะครับด้วยการยัดมาของอเล็กซานเดอร์โนคือจุดหนึ่งก็คือ สังเกตนะครับว่ามาเน่ดูมีความสดชื่นในการเล่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ใช้ร่างกายไปเยอะมากทั้งการเล่นกับลิเวอร์พูลเองแล้วก็การเล่นกับทีมชาตินะครับ แน่นอนพอเล่นไปเยอะมันก็ยุบแล้วก็ถูกวิจารณ์ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าทั้ง2ประตูที่ได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มาจากจังหวะที่โต้กลับด้วยนะครับมันไม่ได้มาจากจังหวะโต้กลับไม่ได้มาจากจังหวะการตีหัวเข้าบ้านแต่มาในจังหวะที่แนวรับของแอตเลติโกเนี่ยอยู่กันครบเรียกว่าจัดกระบวนวางแนวกันครึ่งทีมนะครับสังเกตดีๆพวกเขาจะยืนกันอยู่เนี่ยไอแผนการเล่นของเขาคือเซนเตอร์3นะครับ3 4 2 1นะครับในการเล่นแต่ว่าวิธีการยืนของเขาก็คือ7ตัวนะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้น นะแต่ว่าลิเวอร์พูลสามารถเจาะเข้าไปได้แล้วก็ไม่ใช่แค่ซาดิโอมาเน่ครับ หลายคนผมว่าดูกระชุ่มกระชวยขึ้นคาดว่ามาจากการโดนด่าครับ <laughs> หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำเสีย2คะแนนในแอนฟิลด์นะครับอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนดีขึ้นเยอะนะครับเช่นเดียวกับเทนอเล็กซานเดอร์โนกลับมาติดไฟใส่เท้าเป็นทัดตะกั่วทุ่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับมันมาจากไหนนะครับมาได้ยังไง <laughs> ใบแดงก็มีส่วนสำคัญของฟิลิเป้ในนาทีที่36หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมถึงได้ เป็นใบแดงนะครับก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือแข็งเมืองผู้ตัดสินก็เรียกแล้วเรียกอีกไม่มาสักทีนะครับคือภาษากายไม่ได้แล้วก็สายเฮียบด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีการพรุสวาทเกิดขึ้นนะฮะมันก็เลยเป็นใบแดงนะครับแล้วก็ทำให้เกมเนี่ยมันง่ายขึ้นแต่มันก็ มีในครึ่งหลังครับอย่างที่เราเห็นว่าลิเวอร์พูลโชคร้ายที่ไม่ได้ประตูกับโชคดีที่ ไข่ไม่แตกนะครับในระยะเวลาที่มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผมมองว่าลูกยิงของโชต้ามันไม่ make sense เลยนะครับการล้ำหน้าในลักษณะแบบนี้มันไม่โอเคอะนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ไปค่อนตัวหรือว่าอะไรมันนั่งกันตีตารางแบบนี้กันอีกเนี่ยมันไม่โอเคนะครับแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ มันผ่านไปก็ สิ่งหนึ่งที่ นี่คือในเกมนะครับแล้วก็ สถิติเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับเรื่องในเกมนี้ต้องยอมรับว่าพอ 2-0 ในครั้งนี้ลิเวอร์พูลมีบทเรียนจากทั้งที่หวันตาเมโทรโปลิตาโน่นะครับที่พวกเขา นำ2ลูกก็โดนตีเสมอจนกระทั่งแอตเลติโกเหลือผู้เล่นเท่ากันครั้งที่แล้วอองตวนกรีซมันเป็นคนโดนไล่ออกนะครับครั้งนี้ เปลี่ยนคนมาเป็นฟิลิเป้ก็ขณะเดียวกัน บาดแผลล่าสุดในการเจอกับไบรตันได้สั่งสอนนักฟุตบอลหลายคนครับให้เล่น เขาเรียกว่าเน้นให้มากยิ่งขึ้นนะครับมีหลายสถิตินะครับเมื่อคืนคล็อปเองเนี่ยก็50นัดใน UCL กับลิเวอร์พูลนะครับซาร่า50นัดบอลยุโรปนะฮะกับลิเวอร์พูลเทรนต์50 แอสซิสต์นะครับแล้วก็เตะ4ชนะ4 clean sheet โอ้โหนะฮะแต่ที่ผมว่าเป็นประเด็นที่หลายคนแบบเฮ้ยโอ้โหขนาดนี้เลยนั่นก็คือเยอร์เกนคล็อปครับ เยอร์เกนคล็อปเนี่ยหันมาจับมือ ฝั่งเดียวกันก่อนซึ่งโดยปกติเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะมีความเป็นเจน t เ l ลแมนสูงมากนะครับเขาจะเดินทางไปจับมือกับคู่แข่งก่อนแต่หนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเฮียแป๋งก็คือเดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยแกแสบอะนะครับแกทำแสบไปก่อนในเรื่องจับมือไปจับมือแกบอกว่าไม่เห็นเป็นต้องจับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคล็อปพูดหลังเกมในประเด็นนี้ผมขอหยิบยกประเด็นนี้มานะครับคล็อปบอกว่าไม่ได้จับมือก็บอกเป็นหยางหรอกนะครับไม่มีปัญหาเลยเพราะผมรู้ครับ ว่าเดียโก้เขาไม่ชอบจับมือ ส่วนผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วที่ใครต้องมาจับมือผมอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นให้เขาต้องจับ แต่ถึงเขาจะไม่จับมือผม แต่ผมก็จะไม่เปลี่ยนความเคารพของผมที่มีต่อเขาครับ โอ้โหนี่เหมือนลากมาตบกลางสี่แยกริมตลาดเลยนะครับโอ้โห อันนี้ผมว่าเยอร์เกนคล็อปดุมากนะครับคือนี่คือวิธีการตอบผมว่า คนที่เป็นโค้ชเนี่ยก็คงจะมีเนี่ยพวกนี้มีคำพูดที่เชื่อเฉือนกันดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับคล็อปพูดในเรื่องของอื่นๆนะครับเขาบอกว่า เรื่องปัญหาการบาดเจ็บผมคือเขาพูดหลายเรื่องนะครับผมขอหยิบยกเรื่องปัญหาการบาดเจ็บมานะครับทุกนัดที่ลิเวอร์พูลลงสนามเนี่ยมักจะมีปัญหาการบาดเจ็บคล็อปบอกว่าคุณต้องโชคดีกับอาการบาดเจ็บนะฮะไม่ว่าจะที่นี่ที่นั่นหรือว่าที่ไหน เพราะเราเนี่ย แหมต้องปวดหัวและยอมรับว่าในฤดูกาลนี้เราไม่โชคดีขนาดนั้นเลยครับคล็อปบอกนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางนี่แกเน้นแล้วนะฮะ แกบอกว่าเมื่อคืนนี้ในการฝึกซ้อมเนี่ยเคอร์ติสโจนก็เจ็บที่ตาจนมองไม่เห็นเลยคาดว่าจะต้องนอนพักประมาณ1สัปดาห์คล็อปบอกอย่างนั้นส่วนอเล็กซ์ อ็อกเล็กชามาเลเล่นดีมาก แต่ว่า ผมต้อง save เขาไว้ก่อนนะครับเขาสบายดีไม่ได้เจ็บอะไรอย่างที่หลายคนคิดส่วนฟีมิโน่เนี่ยคล็อปบอกว่าเจ็บ hamstring นะครับอีก ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับเขาบอกว่ามันจะดีมากเลยนะฮะถ้าเขาไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าฟีมิโน่ก็ถือว่าลงไปและทำผลงานได้ดีนะครับที่เขาเปลี่ยนมาเน่ออกเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนต้องการให้มาเน่โดนใบเหลืองใบที่2แหละทางแอตเลติโกคือเล่นงานมาเน่แล้วเขาก็เลยบอกจำเป็นที่จะต้องถอดออกไปนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือในเนื้อเกมนะครับเราจะเห็นว่า คล็อปเนี่ยบอกแฟนบอลเนี่ยต้องการให้เรายิงเพิ่มนะยิงมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ในอีกทิศทางนึงเนี่ยคล็อปมองในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับและแกมองเกมนี้ว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเพียงแต่ว่าการยิง2ประตูเนี่ยมันก็เพียงพอกับการเจอกับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดและประตูที่ได้เนี่ยมันเหมาะสมมากนะครับเหมาะสมกับเวลาที่ต้องการคล็อปบอกนี่คือสิ่งที่ต้องการครับการได้ประตูบางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปถ้าได้ในเวลาที่ไม่เหมาะสมนะฮะเยอร์เกนคล็อปก็ บอกมาแบบนี้นะครับเมื่อคืนอเล็กซานเดอร์โนอย่างที่เรียนครับทำไป50 แอสซิสต์แล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับกลับมาอีกคนหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้137 touch ball นะครับ2 assist 4 key pass นะครับแล้วก็ long ball เนี่ย17 ครั้งแม่น11นะครับเข้าเป้านะครับแล้วก็การจ่ายบอลทั้งหมดเนี่ย112 ครั้ง แม่น103นะครับแล้วก็3 tackle รวมไปถึง2 intercept นะครับถือว่าเป็นการเล่นที่ครบถ้วนมากโอเคเขาอาจจะให้ ดิโก้โชต้าเป็น Man of the Match นะครับ เพราะว่าโชต้านี่โฉบเฉี่ยวไฉไลมากแต่ผมเมื่อคืนผมชอบเทรนต์นะฮะชอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในการเล่นนะก็คือฟื้นกลับมานะครับลิเวอร์พูลมี12คะแนนครับตอนนี้นะครับปอร์โต้มีอยู่5คะแนนแอตเลติโก้4แล้วก็มิลาน1นะครับ ตอนนี้เราเห็นแบบนี้เนี่ยทำให้เราย้อนนึกไปถึงเกมกับไบรตันที่ออกนำในลักษณะเดียวกันเลยก็คือนำ 2-0 แต่ยอมรับนะครับว่าเหตุผลที่มันต่างกันกับเกมนั้นนะครับง่ายๆผมหยิบมา3ข้อครับข้อที่1ครับก็คือฟุตบอลยุโรปครับฟุตบอลยุโรปมันจะมีความเข้มข้นกว่าแล้วก็ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูเหมือนนักฟุตบอลเนี่ยจะกระตุ้นมากกว่าแฟนบอลก็มีส่วนสำคัญ2เนี่ยเป็นเรื่องของการกลับมาของฟาบินโญนะครับ และการมาของฟาบินโญคนเดียวมันไม่ได้เกิด Impact มากมายนักแต่มันทำให้นักฟุตบอลหลายคนมีความมั่นใจและกลับไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอาทิจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ได้กลับไปเล่นตรงนั้นและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนขึ้นได้แบบ สบายใจแม้ว่าฟาบินโญจะเล่นได้ไม่ full game นะครับเล่นไป60นาทีแต่สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือ30นาทีหลังจากนั้นคนที่มาแทนคือเทียโก้คันตาร่านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือตัวผู้เล่นมากกว่าครับ <laughs> อันนี้ก็คงจะชัดเจนนะครับตัวเล่นมากกว่าแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยฟื้นคืนได้เร็วนะฮะหลังจากที่ทำแฟนฟุตบอลเนี่ยเสีย self ครับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ เท่ากับว่า12คะแนน4เกม หลังจากนี้ลิเวอร์พูลก็เท่ากับว่าเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วนะครับก็คล็อปสามารถที่จัดตัวได้แบบสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นในการเจอกับปอร์โต้และก็การไปเยือนเอซีมิลานนั่นเองนะครับวันนี้บ้านไกลเวลาน้อยครับกับตามหงส์ลงสนามกับผมบีแหลมสิงห์นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆตอนนี้ Fully Fit และสำหรับ เจ้าของพื้นที่นะฮะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่นี่ครับ BeeLamsingTV Presented by รถยนต์ Suzuki ครับสวัสดีครับ
บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ทิ้งท้ายวันนี้ครับนั่นก็คือเรื่องรัก ระหว่างรบ ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดครับมีการขอแต่งงานกันบนอัฒจันทร์นี่คือภาพจาก Twitter น่ารักจริงๆครับขอให้รักกันสมหวังดังใจปรองนะจ๊ะจุ๊กกรู